สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือระดับตำนานเล่มหนึ่งในแวดวงธุรกิจ ที่ผมเชื่อว่าต่อให้ไม่ใช่คนทำธุรกิจ ก็สามารถเอาความรู้จากหนังสือเล่มนี้ไปปรับใช้กับชีวิตได้ครับ นั่นก็คือหนังสือที่ชื่อว่า Good to Great หรือจากแค่ดีสู่ความยิ่งใหญ่ของคุณจิม คอลลินส์ครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางบริษัทถึงดูดีมากๆเลย แต่ก็ดีอยู่อย่างนั้น ไม่ได้โดดเด่นขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของวงการสักที ในขณะที่บางบริษัทที่เคยดูธรรมดาธรรมดากลับพุ่งทะยานขึ้นมาเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าทึ่ง คำถามนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของหนังสือเล่มนี้ คุณจิมผู้เขียนกับทีมงานเลยออกเดินทางตามหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ เขาไม่ได้นั่งเทียนเขียนขึ้นมานะครับ แต่เขาตั้งโจทย์สุดโหดเลย คือไปควานหาบริษัทที่มีผลประกอบการธรรมดาธรรมดามา 15 ปีเต็ม แต่แล้วก็เหมือนมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้ 15 ปีต่อมาผลตอบแทนของบริษัทเหล่านี้ พุ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดถึง 3 เท่า และพอเจอ 11 บริษัทที่เข้าเกณฑ์แล้ว เขาก็เอามาเทียบกับบริษัทคู่แข่งที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน ที่มีต้นทุนพอๆกัน แต่ก็ยังคงเป็นบริษัทที่ดีเหมือนเดิม เพื่อหาให้เจอว่าความลับที่สร้างความแตกต่างมันคืออะไรกันแน่ วันนี้ผมเลยจะมาย่อย 6 ส่วนประกอบสำคัญที่ว่านี้ให้ฟังกันครับ มาเริ่มกันที่ส่วนประกอบที่ 1 นะครับ ผู้นำระดับ 5 นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดครับ และอาจจะน่าแปลกใจที่สุดด้วยครับ บริษัทที่ยิ่งใหญ่ทุกแห่งมีผู้นำที่เรียกว่าผู้นำระดับ 5 ครับ ลองนึกภาพ CEO เก่งๆ ที่เราเห็นตามสื่อสิครับ ส่วนใหญ่จะดูเป็นคนมั่นใจ มีเสน่ห์ พูดเก่ง เป็นจุดสนใจใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าผู้นำที่นำพาบริษัทจากแค่ดีสู่ความยิ่งใหญ่ได้ กลับเป็นคนอีกแบบเลยครับ พวกเขาเป็นคนที่ถ่อมตัวมากๆ และค่อนข้างจะขี้อายด้วยซ้ำ ไม่ชอบแย่งซีนใคร แต่ในขณะเดียวกันก็มีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าในเรื่องงานแบบสุดๆเลยครับ เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ คือพอมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น เช่นบริษัทประสบความสำเร็จ พวกเขาจะชี้ออกไปนอกหน้าต่างและบอกว่าทีมงานของเราสุดยอดจริงๆ หรือเราโชคดีมาก แต่พอมีปัญหาปุ๊บเขาจะหยิบกระจกขึ้นมาส่องที่ตัวเองทันทีแล้วบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองครับ เป้าหมายสูงสุดของเขาไม่ใช่การทำตัวเองให้ดูเก่ง แต่คือการสร้างบริษัทที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืน ถึงขนาดที่ว่าเขาจะใส่ใจกับการสร้างคนเก่งๆรุ่นต่อไปให้ขึ้นมาแทนที่ เพื่อให้บริษัทไปต่อได้แม้ในวันที่ไม่มีเขาแล้วก็ตามครับ ต่อมาส่วนประกอบที่2นะครับคือการเริ่มจากใครแล้วค่อยไปที่อะไร เรื่องนี้เจ๋งมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคุณเป็นกัปตันรถบัสคันหนึ่ง ผู้นำส่วนใหญ่พอได้เป็นกัปตันปุ๊บก็จะรีบคิดเลยว่า เราจะขับรถบัสคันนี้ไปที่ไหนดี จะไปเชียงใหม่หรือจะลงใต้ดี แล้วค่อยประกาศหาคนที่มีเป้าหมายเดียวกันขึ้นรถ แต่ผู้นำระดับ 5 เขาไม่ทำแบบนั้นครับ เขาจะบอกว่าเดี๋ยวก่อน เรื่องจะไปไหนค่อยว่ากัน ตอนนี้ขอหาคนที่ใช่ขึ้นมานั่งบนรถให้เต็มคันก่อน เขาจะใช้เวลาเลือกคนที่เก่ง มีวินัย และมีทัศนคติที่ถูกต้องขึ้นรถมาก่อน สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมนะครับ เรามาดูเหตุผลกันไปทีละข้อครับ ข้อที่ 1 ถ้าคุณมีคนที่ใช่เต็มรถ ต่อให้คุณต้องเปลี่ยนแผนกลางทาง บอกว่าทุกคนเราจะเปลี่ยนไปจากเชียงใหม่ไปภูเก็ตแทน พวกเขาก็จะยังอยู่กับคุณ เพราะเขาขึ้นรถมาเพราะเพื่อนร่วมทางไม่ใช่เพราะจุดหมายปลายทางครับ เหตุผลที่ 2 ก็คือถ้ามีแต่คนเจ๋งๆ คุณแทบจะไม่ต้องเสียเวลามาคอยกระตุ้นหรือจัดการเลย เพราะคนเหล่านี้มีแรงผลักดันที่ดีจากข้างในอยู่แล้ว และเหตุผลสุดท้ายนะครับ ไอเดียที่ดีที่สุดในโลกก็เป็นแค่ความฝันครับ ถ้าไม่มีทีมงานที่ยอดเยี่ยมมาช่วยทำให้มันเป็นจริงขึ้นมา ดังนั้นกฎเหล็กของเขาก็คือหาคนที่ใช่ขึ้นรถก่อน เอาคนที่ไม่ใช่ออกจากรถ แล้วค่อยมาคิดกันว่าจะไปที่ไหนดีครับ ส่วนประกอบที่ 3 นะครับ เผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้าย บริษัทที่ยิ่งใหญ่จะกล้าสู้หน้าความจริงเสมอครับ ไม่ว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนก็ตาม แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่เคยสิ้นหวังนะครับ มันเหมือนกับการไปตรวจสุขภาพนะครับ เราอาจจะกลัวที่ได้ยินผลตรวจที่ไม่ดี แต่การรู้ความจริงตั้งแต่เนิ่นๆทำให้เราวางแผนการรักษาได้ทันท่วงที ดีกว่าการหลอกตัวเองว่าเราแข็งแรงดีไปวันๆจนโรคลุกลาม บริษัทเหล่านี้ก็คิดแบบนั้นเช่นกันครับ เขาจะสร้างวัฒนธรรมที่ทุกคนกล้าพูดความจริง กล้ารายงานปัญหา โดยไม่ต้องกลัวว่าจะโดนตำหนิใดๆ ผู้นำจะทำตัวเป็นคนที่ถามเก่งไม่ใช่ตอบเก่งครับ เขาจะส่งเสริมให้ทีมเถียงกันด้วยข้อมูลและเหตุผล และเมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้นมา ก็จะมาล้อมวงวิเคราะห์กันว่า เราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง แทนที่จะหาคนผิดมาลงโทษครับ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือยอมรับความจริงตรงหน้า แต่ไม่เคยสูญเสียความเชื่อมั่นว่าต้องชนะในที่สุดครับ มาต่อกันที่ส่วนที่ 4 นะครับ คือแนวคิดของเม่นครับ คุณจิมผู้เขียนเปรียบเทียบแนวคิดของคนเราเป็นสัตว์ 2 ชนิดครับ คือสุนัขจิ้งจอกกับเม่น สุนัขจิ้งจอกมักจะฉลาดครับ รู้รอบด้าน พยายามทำหลายๆอย่างพร้อมกันมองโลกที่ซับซ้อน แต่เม่นนะครับ ดูเรียบง่าย รู้แค่เรื่องใหญ่ๆ เรื่องเดียว แต่รู้ลึก รู้จริง และไม่ว่าสุนัขจิ้งจอกจะใช้แผนอะไรมาจู่โจม เม่นก็แค่ม้วนตัวเป็นหนาม ซึ่งเป็นท่าไม้ตายง่ายๆ ที่ได้ผลเสมอครับ บริษัทที่ยิ่งใหญ่จะคิดแบบเม่นเสมอครับ พวกเขาจะพยายามค้นหาสูตรลับหรือแนวคิดแบบเม่นง่ายๆของตัวเองให้เจอ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อวงกลม 3 วงนี้มาเจอกันพอดีเป๊ะๆครับ วงที่ 1 ก็คือ อะไรคือสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดในโลก ย้ำว่าต้องดีที่สุดในโลกนะครับ ไม่ใช่แค่ทำได้ดี ถ้าทำแล้วได้เป็นแค่เบอร์ 2 เบอร์ 3 พวกเขาก็จะไม่ทำ แต่จะหาสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้าแห่งวงการนั้นจริงๆครับ ต่อมาวงที่2ครับอะไรคือตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเรา หรือพูดง่ายๆคือเงินของเรามาจากไหนกันแน่ ต้องหาให้เจอว่ากำไรต่อ X ตัวไหนที่สะท้อนธุรกิจของเราได้ดีที่สุด อย่างเช่นบริษัท Walgreens ครับที่ไม่ได้มองกำไรต่อสาขา แต่มองกำไรต่อการมาใช้บริการของลูกค้าทำให้เขามุ่งมั่นไปที่การสร้างความสะดวกสบายสูงสุด ไม่ใช่การลดต้นทุนของสาขานั่นเองครับ และต่อมาครับวงกลมที่ 3 อะไรคือสิ่งที่เราหลงใหลอย่างลึกซึ้ง ต้องเป็นสิ่งที่ทีมงานอินกับมันและตื่นเต้นกับมันจริงๆครับ ไม่ใช่แค่ทำไปวันๆเพื่อเงิน และพอเจอจุดตัดของ 3 วงนี้แล้ว มันจะกลายเป็นเหมือนเข็มทิศที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังนำทางทุกการตัดสินใจของบริษัทได้เลยครับ เรามาต่อกันที่ส่วนประกอบที่ 5 ครับ คือวัฒนธรรมแห่งวินัย พอมีทีมงานเจ๋งๆ และมีเข็มทิศที่ชัดเจนแล้ว สิ่งต่อไปคือการสร้างวัฒนธรรมแห่งวินัยครับคำว่าวินัยในที่นี้ไม่ใช่การมีผู้คุมกฎดุๆมาคอยสั่งซ้ายหันขวาหันนะครับ แต่เหมือนกับทีมกีฬาอาชีพที่นักกีฬาทุกคนต้องมีวินัยในการฝึกซ้อมด้วยตัวเอง โค้ชไม่ต้องมาจ้ำจี้จ้ำไชทุกเรื่อง เพราะทุกคนรู้เป้าหมายเดียวกัน คือการเป็นแชมป์และทุกคนทำตามแนวคิดแบบเม่นอย่างเคร่งครัด บริษัทที่ยิ่งใหญ่ให้อิสระกับพนักงานครับ แต่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบ และอีกเทคนิคที่น่าสนใจก็คือการทำรายการสิ่งที่ต้องหยุดทำครับ มันเหมือนกับการจัดบ้านนะครับ นอกจากจะคิดว่าจะซื้ออะไรเข้าบ้านเพิ่มแล้ว สิ่งสำคัญคือการดูว่ามีอะไรที่รกและไม่จำเป็นและต้องทิ้งมันออกไปบ้าง เพื่อให้บ้านหรือตัวบริษัทของเรามีแต่สิ่งที่สำคัญจริงๆนั่นเองครับ และต่อมาส่วนประกอบที่ 6 ครับ เทคโนโลยีคือตัวเร่งครับ ในยุคนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเทคโนโลยีคือทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บริษัทที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มองแบบนั้นครับ พวกเขาเปรียบเทียบเทคโนโลยีเหมือนไนตรัสในรถแข่งเลยครับ มันจะช่วยให้รถที่แรงอยู่แล้วพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้เร็วกว่าเดิม แต่ถ้าคุณเอามันไปติดในรถเต่าที่เครื่องพังๆ มันก็จะไม่ได้ช่วยให้รถวิ่งเร็วขึ้นได้อยู่ดี ดีไม่ดีเครื่องอาจจะพังหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ บริษัทเหล่านี้จะถามตัวเองก่อนเสมอว่า เทคโนโลยีนี้จะมาเร่งแนวคิดแบบเม่นๆของเขาได้หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ครับ พวกเขาจะทุ่มสุดตัวเพื่อเป็นผู้นำในการใช้เทคโนโลยีนั้น แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ พวกเขาก็กล้าที่จะปล่อยผ่านไป โดยที่ไม่รู้สึกว่ากลัวจะตกรถไฟขบวนด่วนขบวนนั้นเลยครับ และในส่วนสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้นะครับ คุณจิมผู้เขียนได้ให้ภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากๆ เพื่อสรุปทุกอย่างไว้ด้วยกันครับ ภาพแรกคือวงล้อ Flywheel ครับ ลองนึกถึงชิงช้าสวรรค์อันใหญ่ยักษ์ที่หนักมากๆนะครับ ตอนจะเริ่มหมุนครั้งแรกต้องออกแรงมากๆเลยนะครับ คุณอาจจะต้องออกแรงผลักแล้วผลักอีก มันแทบจะไม่ขยับเลย แต่ถ้าคุณยังคงผลักไปเรื่อยๆในทิศทางเดิมอย่างสม่ำเสมอ มันจะเริ่มมีแรงส่งของตัวเอง แล้วทีนี้มันจะหมุนไปข้างหน้าอย่างทรงพลังจนแทบไม่มีอะไรมาหยุดมันได้ นี่แหละครับคือภาพของความสำเร็จของบริษัทที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มาจากการสะสมพลังเล็กๆน้อยๆอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นจุดทะยานขึ้นมาครับ และอีกภาพหนึ่งครับคือวงจรอุบาท ส่วนบริษัทที่ยังดีอยู่มักจะติดอยู่ในวงจรอุบาทครับ มันตรงข้ามกับวงล้อ Flywheel เลยครับ เหมือนคนที่พยายามจะผลักชิงช้าสวรรค์ไปข้างหน้าทีหนึ่ง แต่พอเห็นว่ามันไม่ได้หมุนเร็วทันใจ ก็เปลี่ยนใจวิ่งไปผลักถอยหลังอีกทีหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนแผนไปมาหาโครงการใหม่ๆมาทำ สุดท้ายก็คือเหนื่อยฟรีครับ วงล้อไม่ไปไหนเลย มีแต่จะแย่ลงเท่านั้นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือหัวใจสำคัญของหนังสือ Good to Great นะครับ จะเห็นได้ว่าการก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องของมนต์วิเศษ หรือการพลิกโฉมในชั่วข้ามคืนนะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของการทำงานอย่างมีวินัย การตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวบนพื้นฐานของความจริง และการยึดมั่นในแก่นแท้ของตัวเองอย่างไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะให้ไอเดียดีๆกับเพื่อนๆผู้ฟัง ให้สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงาน ธุรกิจ หรือแม้แต่เป้าหมายของชีวิตของเราเอง และที่สำคัญครับ หากใครต้องการลงรายละเอียดก็อย่าลืมหาเล่มจริงมาอ่านกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมNewVeerachaiต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ได้ในหนังสือเล่มถัดไปในเวลา 7 โมงเช้าของทุกวันครับ วันนี้สวัสดีครับ